สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อคืนครับ FC ฝันดีครับ FC ฝันดีครับ ฝันเห็นคนตายครับเป็นเขมรนะครับ FC เป็นเขมรเนาะเอาเลขมาให้ครับเป็นผีเขมรครับแล้วก็ฝันเห็นผี คล้ายๆผีโป่งครับ FC เนาะฝันเห็นผีโป่งครับ มาบอกเลขล่ะครับ FC เด็ดๆครับ FC เรื่องเล่าหลอนๆเนาะครับเนาะกับพ่อคืนของเฮาครับเดี๋ยวสิพาเดินทางไปบ้านพ่อคืนครับถามตัวเลขครับว่าผีโป่งหรือว่าผีเขมรนี่มาบอกจ้าจะ3ตัวสิเป็นตัวไหนเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับไปรับชมรับฟังกับพ่อคืนครับ กดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์ มุ่งหน้าสู่อำเภอเบญจลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ FC มื้อนี้บ่มีฝนครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ สวัสดีครับพ่อคืนครับสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะพ่อคืน
ครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อคืน
สวัสดีค่
FC ทุกท่า
สวัสดี
ะ
นครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
มาตามพ่อคืนครับเด็ดเด็ดครับงวดนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็สู้ฟังนะครับฝันแนวไหนก่อนครับคุณพ่อ
โอ้ยงวดนี้ฝันว่าได้ยินข่าวเขาว่า มีพระธุดงค์อยู่พุ่นใดทางผู้เทือกเขาพนมดงรักพุ่นเขาว่าไปบ่สิชวนไปเอาเลขเขาว่า อยู่ทางพุ่นล่ะทาง ซองตะเฒ่าเพิ่นเอิ้นมันเป็นซอง
อืม ครับ
ทางลงไปลุ่มเขาแต่ก่อนเนาะ
พระธุดงค์อยู่อำเภอพนมดงรัก
มันอยู่เขตเทือกเขาพนมดงรักนั่นล่ะมันเป็น
จังหวัดสุรินทร์
แถวเขาพระวิหารนี่แหละครับ
ครับผม
เขาเอิ้นซองตะเฒ่าตรงนั้น
ช่องตาเท่า
ครับ
ครับ
คนโบราณแถวบ้านผมนี่เพิ่นสิลงไปหากินลุ่มเขาแต่ก่อนนั่น
อืมช่องตาเท่า
เออเพิ่นเอิ้นไปประเทศเขมรเพิ่นเอิ้นลุ่มเขา
ครับ
บ้านเฮาอยู่เทิงเขาเด้เขาเขม้รบ้านเฮาเอิ้นเขมรสูงทางพุ่นก็เอิ้นเขมรต่ำ
โอ เขมรต่ำ
ครับ
ครับเพราะว่าเขาอยู่ต่ำประเทศเขามันต่ำกว่าเฮานะ
โอ้ครับ
ครับ
คนแต่ก่อนนี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าฟังว่าเขาบ่หวง ดินแดนกันไปหากินนำกันได้ว่าง่าย
อืม
เออบ่มีฆ่ากันดอกมีแต่พ้อแต่ผีปงผีหยังล่ะเพิ่นว่า
ครับ โอ้
ผีโป่งก็มีบ่ครับแต่กี้
ผีปงแล้วครับคนโบราณเพิ่นไปหาคนบ้านผมนี่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นไปหาสัตว์
โอ้
ป่าอยู่พุ่นแล้วครับย่างมาครับ อยู่ทางลุ่มเขาพุ่นครับเอิ้นลุ่มเขา
อืม หาสัตว์ป่าแล้วก็ย่างข้ามมา
เออไปขึ้นห้างไปขึ้นห้างแล้วก็ไปย่างเป็นพระเป็นหยังมาก็มีห้ยังคืนมาหาเพิ่นว่า
โอ อันนี้เป็น
เพิ่นอยู่ในโรงอันนี้เรื่องจริงครับ
เสือสมิงบ่รึเป็น
เป็นผีปงครับเพิ่นเอิ้น
ผีโป่งปลอมตัวเป็นพระ
ครับ ปลอมตัวเป็นพระก็มีปลอมตัวเป็นญาติพี่น้องเฮามาเอิ้นหาก็มี
โอ้มันเป็นเรื่องจริงเนาะนี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผู้นี้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าฟังผมก็บ่ได้ประสบเหตุด้วยตัวเองดอก
อืม
ครับ
คนบ้านผมนี่ก็ผู้เฒ่านี่ ไปตายอยู่ลุ่มเขาก็หลายเด้เออต้องถาม
เป็นหยังล่ะครับ
ต้องถามไปล่าสัตว์นี่แหละครับไปเจอผีปงผีหยังนี่ครับ
ไปล่าสัตว์
ผีโป่งมันเฮ็ดให้บ่
ครับต้องถาม
มันเป็นแนวใดมันเป็นโตแนวใดครับกะว่าเพิ่นเว้าให้ฟังครับ
เป็นโตเพิ่นว่าจั่งซี้บางว่าบางเทื่อก็เป็นพระมา
อืมๆครับ
บางคนเพิ่นอยู่ทางหาเพิ่นก็เอาปืนแก๊ปใหญ่ได้เหล้าใหญ่ได้ปืนแก๊ปแต่ก่อน
ครับ
อืม
ยิงพระ มันก็พระนั่นก็กลายเป็นงัวแล่นเข้าไปในจอมปลวกก็มีเพิ่นว่า
อืม
โอ้
มันสิเป็นจั่งซั้นนะครับ
ครับๆโอ้
เพิ่นเอิ้นผีปงคนโบราณ
ผีโป่ง
มันมาเลียกินปง
หือ
มันมาเลียกินปงมันมาเลียกินจอมปลวกนั่น
โอ
อื้ม
ครับ เพิ่นมาเอิ้นมันปงอยู่ในหันเอิ้นผีปงผมก็เกิดบ่ทันเนาะ
อืม
จอมปลวกบ่เขาเอิ้นโป่ง
แต่ก่อน จอมปลวกนั่นล่ะจอมปลวกมันก็เป็นบางจอมเด้ที่มีปง
เป็น
มัน
แบบใดโป่งนี่ครับ
อืม
บ่รู้คือกันเป็นจอมปลวกธรรมดาแต่มันสิเป็นที่รสชาติมันหยังก็บ่รู้
มาเลียกินในจอมปลวกนั่นล่ะ
มันเลียกินในจอมปลวกมันสิชอบมากลางคืนครับ
อืม
คนผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ
ครับ
แต่แถวบ้านหนองฮางก็เคยมีครับแต่ก่อนนั่น
อืม
มีจนเพิ่นเอิ้นหนองปงคุมื้อ
ครับ
โอ
ครับก็มีผีปงนั่นล่ะมากิน
้
ก็เอิ้นน้องโป่ง
จอมปลวก หนองปงครับ
น้องปง
น้องปง
เดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นบ่เป็นสภาพหนองแล้วล่ะครับมันก็เฮ็ดนาเฮ็ดหยังไปหมดแล้วครับแต่ก่อนหนองปงคน
ครับ
ไปบ่ได้แล้วครับไปตัดไม้ตัดหยังบ่ได้ครับผีมาเฮ็ดโชว์ไปเรื่อยแล้วครับ
น้องปง
อืม
ผี
ไข่
ผีโป่งเนาะบ่
ผีปงครับ
ผมนึกเข้าใจว่าแต่ว่าผีโป่งลูกคล้ายๆลูกโป่งบ่แม่นเนาะ
เออ ก็เป็นครับ
บ่แม่นนะครับบ่แม่น
ปงปงเนาะ
ปง
โอ้ปงครับๆ
ครับ
อ้าวเข้าตัวเลขเลยครับ
คนโบราณเพิ่นว่า ครับ ตัวเลขนี่ผมผันว่าผมขึ้นว่าสิขึ้นไปพุ่นล่ะ ไปกับหมู่นี่ล่ะ2-3คนไปแล้วบาดนี้ก็ไปเจอ ทหารเขมร
ปิ้งให้มันกินอยู่มันมื้อเช้า
ก็เลยว่าฮ้วย คือมีแต่ทหารคือมีแต่คือผีคือหยังว่าซั่นนะ
ครับ
ก็
ก็เลยถามว่าโอ้ย
เดินบ้านที่หน้า ละ
ไปกันไปไปไปพ้อมันไปเป็นเขาพระวิหารนั่นนะ
ครับ
ก็เลยว่าเขาพระวิหารนี่ก็หมู่ข้อยนี่แหล้วสร้างไว้เพิ่นว่า
ตัดอยู่นี่ก็เท่าดอกลำ พัก
ครับ
เป็นคนเขมรเป็นทหารโบราณเขมรนะ
ครับ
สร้างไว้
นั่นละ
ใช้เวลาโดนปานใดล่ะถามมันโอ้ยใช้เวลาโดนได้หลาย
ไว้ออกพรรษาออกพรรษาแล้ว
ปีเด้เพิ่นว่า
เออวันที่ 7
สร้างซ้ำสร้างแล้วนี่คนเสียชีวิตนี่
นั้น ออกพรรษา
576คนพุ่นเด้เพิ่นว่า
ลอยกระทงในวัน
576 คน
เออ
ที่6
ทหารที่ว่ามาโซ่มาปล่อยตายอยู่นี่มาก
เจ้าบอก
อืม
อัน
ข่อยว่าจะไปอยู่
มาอัน
จะทำบุญนำ สิแค่เทศนี่ก็ 30 บาท
มาก่อสร้างอยู่นี่ตั้งแต่สมัย
ครับ
40 บาทนี่
โบราณเก่าพุ่นตั้งแต่คนบ่ทันหวงแผ่นดินพุ่น
โอ้ครับ
ครับ
ผมก็เลยถามว่ามันเป็นของประเทศใดกันแท้อันภูเขาตรงนี้
ครับ
มันก็คนบริเวณแถวนั้นล่ะสร้างไว้เพิ่นว่ามันคนตะกี้มันบ่หวงที่ดินเพิ่นว่า
กูเอาเงินไปส่งป้ากูก่อน
ครับ
อืม
ไผอยากไปอยู่ไสก็ได้
ครับ
คนบ่หวงแผ่นดินแผ่นดอน
อืม
บ่มีพรมแดนคือสมัยคุมื้อนี้ดอกเพิ่นว่า
ครับครับ
ให้ก็ได้ทันทุกคน
เออ แล้วแต่อยู่ไสหม้องใดมี
บ่เป็นหมา
ความอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์คนก็ ไปอยู่หั้น
แล้วอยู่ก็สิ
ครับ
ไปเจอไข่ป่าก็ย้ายหนีไปเรื่อยเพิ่นว่า
อืม
หัวหน้าทหารเพิ่นน่ะหัวหน้าทหารก็มีเพิ่นเป็นคนรูปร่างใหญ่
เจ้าเพิ่นบ่อยู่มันบ่
ครับ
คล้ายๆคนแปดศอกคือโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะ
เผ็ดข่อยเลยบ่อยากนำ
อืมคล้ายๆคนแปดศอก
เออ ครับ
แม่ใหญ่ไปแต่
ครับ
เป็น
ฮ้วย
ตำส้มก็แซ่บอยู่หามันเผ็ด
คนใหญ่เพิ่นว่าเพิ่น อันสร้างภูเขาไว้
บ่เผ็ด
แสดงว่า
สร้างเขาพระวิหารไว้นั่น
เพิ่นตายแล้วเนาะนี่เนาะ
เพิ่นตายแล้วครับ
ครับ
อันนี้เป็นผีทหาร
ก็แล้ว
ผีทหาร
ครับ
เป็นผีตายหมดแหละครับเป็นทหารแบบโบราณก็แน่เบิ่งก็ได้คุยนำแต่ผู้เดียวนั่นน่ะ
อืม ครับ
บ่คงบ่อึดบ่อยาก
แต่ว่าก็เห็น
คือบ่มันก็ไตถิ่มได้อยู่
คนเห็นหยังก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ขนหิน
อืมๆ
เอา
มันก็ยังบ่คง
เหล็กสับหินสับหยังอยู่นะครับเอาค้อนทุบหินทุบหยังอยู่นะครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดงานไผงานมันไปว่าซะ
ได้เหมือนกันยาย
ผมก็เลยคิดในใจผมในฝันว่าตัวนี้บ่สิเป็นแนวทางนี่บ่ผมก็เลยว่า
ตำๆมันเก็บเบิดแล้ว
สร้าง
ผมก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
มันว่าคันว่ามากับพุ่นเด้อสงกรานต์มาก็ได้
อัน เอาเพิ่นเอาเงินยื่นให้บ่ครับ
เออกูก็บ่กวดปานใดดอก
หรือเอาหยังก่อนนะ
บ่ครับ ผมว่าความตั้งใจในฝันนั้นว่าสิไป
ฮะ
แต่ว่าเดินทางกับบ่อยาก
หาพระ
ว่าสิไปหาพระ
มันไปบ่พ้อพระครับ
เออ
โอ
มันก็ฝน้ตกเนาะ
ไปบ่ทันฮอดซ้ำไปพ้อ ทหารพวกนี้ก็เลยคุยกันเล่นกับหมู่เพิ่นนี่ล่ะ
อารมณ์ก็เสียแน่ที่97
อืมก็เลยบ่เจอพระซ้ำ
เออ บ่เจอพระซ้ำ
เก้าถือนำและเก้า
ครับ
นั่นแหละก็เลย
โอ้
ถามสารทุกข์สุขดิบกันนี่ล่ะก็เลยว่าโอ๊ยเพิ่นว่า
เอ้ยคันออกเท่านี้ก็ได้หมื่นคือกัน
ก่อสร้างอยู่นี่หลายส่วนอยู่คนแน่ตายไปอยู่ในนี่ก็576คนเพิ่นว่า
มันก็บ่ออก
ครับ
ซ้ำสิสร้างแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อืมคนเสียชีวิต
คิดว่าแต่สิถือเพราะใจฮับแต่
คนโบราณนั่นล่ะไปไขป่าไขหยังตายนำแน่เว้าง่ายๆ
เจ้าของ เพราะใจฮับบ่ถือเลย
มันมีแต่ยาหักไม้เนาะคนโบราณ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่ปราสาทอย่างเดียวเด้อเพิ่นเฮ็ดสระเฮ็ดหยังนำเด้
มอไซค์ 77
อืมเฮ็ดสานำ
เอ้ยจะว่าว่า
เฮ็ดสระเฮ็ดหยังนำแต่ก่อนมันสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้นะ
ครับ
อาจสิเป็นคนเป็นเจ้า
รถใหญ่ออกรถใหญ่
แม่นอยู่ครับแม่น
เป็นเจ้าเป็นนายแต่สมัยโบราณสามารถคุมหมู่คุมกำลังพลได้นั่นล่ะ
รถใหญ่ 78 ก็บ่บอกอ้าย
อืม
บ่บอก
พา
ครับ
มากูมือ
หมู่ไปเฮ็ดไปสร้างอยู่หั่น
สร้างน้ำ
บ่ได้แนม
ครับ
ค่ะ
ดิพลาดมันสิบ่ได้
เฮ็ดไว้กินไว้ใช้
ประเทศเฮามันก็อยู่ทางฟ้าประเทศเขาพู้นใดแนมมาแต่ประเทศเขามันใต้มันลุ่มไปพู้นเดะ
มันต่ำมันลุ่มมันเป็นเขมรต่ำ
มันลุ่มมันต่ำ เพิ่นจึงเอิ้นเขมรต่ำ
ครับ
พลาดไม่ได้
คนทั้งประเทศไทยเพิ่นเอิ้นเขมรต่ำคนประเทศเขมรนั่น
บุญ
ครับ
ครับ
วาสนาเจ้าของ
ครับ
พลาดสอง
ตัวเลขก็คือ576นี่เนาะครับเนาะ
ก็คิดว่าตัวนี้แหละครับ
ครับ
ผู้ฝันนี่ก็ได้คิดว่า
ก็ได้สามตัวเลยเนาะครับคุณพ่อคือ
ก็ได้3 ตัวเลยครับ
มื้อคืนว่าสิมานอนนำเจ้าอยู่นอนบ่หลับคืนว่า
ตัวนี้เป็นเลขเพิ่นเว้าบ่เห็นเป็นตัวเลขดอกเพิ่นเว้า
ครับ
เพิ่นก็เว้าย้ำ 2-3 เทื่ออยู่เดะ
ว่าสิมาก็ได้จักเลยว่ามานอนห้องโถง
อืม
ครับ
เหมือนกันทุกคน
ครับ
แต่ก็ บ่ถือเลขเลยนอนกวดประสาท
อ้าวมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพ่อคืน
ก็บ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วครับก็คิดว่าตัวนี้แหละครับคือสิเป็นแนวทางก็อยากฝาก
ครับ
FC ครับ
ครับ
วันที่16 ตุลาคมเนาะ
บ่
ครับผม
พศ
กินไปเรื่อยๆแค่นั้นเนาะ
2568 ขอบคุณครับพ่อคืน
ครับ ครับครับ
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
ครับขอบ
ครับสวัสดี
ับ
คุณครับขอบคุณ
ครับ
กดไลค์กดแชร์เนาะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
FC นี่ครับบ่ต้องครับเดี๋ยวผมอ่านเอง
แต่กินไปเรื่อยๆมันก็ดีได้
576 576ครับอย่าลืมครับเลข 6 หมุนลงเป็นเลข9นำครับ
นี่แหละ มิชลี
FC 579หรือว่า576 ครับ
ครับ เป็นไปได้ครับ
มื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ เสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ